ทวารบทปลดเจ็ดชั้น ดำรงมั่นเดโชชัย พระพุทธชินราชประสานให้เป็นเกราะใหญ่คุ้มครองตน โดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้ฝากข้อความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในบทพระคาถาชินบัญชรแปล เพื่อให้คนไทยทุกคนนำมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างจริงจัง ข้อความสำคัญ ในบทพระคาถาชินบัญชร มีว่าไว้ดังนี้ ดำรงมั่นเดโชชัย คำว่า ดำรงมั่นเดโชชัย หมายถึง ให้คนไทยทุกคน รักเคารพ เชิดชู ยึดมั่นดำรงมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีความสุข ความสงบ และประการสำคัญ คนไทยทุกคนจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัติที่หนักหนาสาหัส ภัยพิบัติที่หนักหนาสาหัสนั่นหมายถึงแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด สงคราม โรคร้าย ที่ร้ายแรงที่จะมาฆ่าชีวิตคนไทยอย่างมากมายมหาศาล อย่างเช่นทั่วโลกกำลังประสบพบเจอนะคะ ขอให้เข้าใจคำว่าภัยพิบัติที่หนักหนาสาหัสนะคะ ทั้งหลายทั้งมวลจะไม่เกิดอย่างแน่นอน กับแผ่นดินสยามตรงนี้นะคะ แล้วลูกหลานคนไทยก็จะอยู่อย่างสงบร่มเย็น ตลอดจนครบ ห้าพัน ปีนะคะ ประการที่สองข้อความคำว่า พระพุทธชินราชประสานให้เป็นเกราะใหญ่คุ้มครองตน นั่นหมายถึงมีความสำคัญว่าพระพุทธชินราชนะคะ ที่ประจำอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่นะคะ พระพุทธชินราชท่านจะคุ้มครองลูกหลานคนไทย คุ้มครองชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ตลอดจนครบ ห้าพัน ปีนะคะ รูปภาพที่ดิฉันได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี้ เป็นภาพจริงนะคะ ให้ท่านสามารถนำไปพิสูจน์ตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นภาพที่จิตวิญญาณสูงส่งได้แสดงและตอบคำถามให้ดิฉันดูนะคะ ดิฉันยังไม่ขยายความนะคะว่าในภาพนี้มีอะไรบ้าง แต่ดิฉันขอยืนยันการันตีว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่ง ที่ประจำอยู่ที่วัดพระพุทธชินราชนะคะ มีถึงเจ็ดพระองค์ตรงนี้นะคะ และดิฉันจะขอยืนยันการันตีด้วยหลักฐานแล้วก็ด้วยประจักษ์พยานบุคคลนะคะ ทั้งสามคน มีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันได้เดินทางไปที่วัดใหญ่นะคะ เพื่อไปกราบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งนะคะ วัดพระพุทธชินราชนะคะ พิษณุโลก ดิฉันก็ได้จุดธูปจุดเทียน ถวายดอกบัว อยู่ทางด้านนอกวิหารนะคะ เพราะว่าทางวัดเขาจะจัดที่ให้กับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปกราบไหว้พระพุทธชินราชนะคะ ก็จะให้จุดธูปจุดเทียนถวายดอกบัว แล้วก็มีการเสี่ยงทายไม้เซียมซีนะคะ เขย่าเซียมซีอยู่ทางด้านนอก แล้วทุกคนก็ถึงจะได้เข้าไปกราบไหว้พระพุทธชินราชทางด้านในพระวิหารนะคะ และในขณะที่ดิฉันกำลังที่จะก้าวเท้าย่างเข้าไปในพระวิหารนะคะ เท้าด้านขวาของดิฉันกำลังจะแตะพื้นเหยียบพื้นในวิหารเป็นก้าวแรกนะคะ ก็ได้มีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมา เป็นไม้เซียมซีเข้ามาเสียบที่ง่ามเท้า ข้างขวาของดิฉันนั้นแน่นมากนะคะ แล้วเพื่อนทั้งสามก็ตกใจแล้วเขาก็ก้มดึงไม้เซียมซีออกจากง่ามเท้าของดิฉันนะคะ ปรากฏว่าไม้เซียมซีอันนั้นเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่คือหลักฐานนะคะ เป็นการยืนยันในคำสวดบทพระคาถาชินบัญชรที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้ฝากไว้นะคะ